สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับเจอกันรอบนี้ในรูปแบบของ Podcast นะครับเมื่อคืนขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมกิจกรรมไลฟ์สดนะครับคุยกันก็โอ้โหร่วมๆเกือบเกือบสองชั่วโมงนะครับพูดคุยถามตอบทุกประเด็นทุกเรื่องราวของการแข่งขันที่เกิดขึ้นนะครับในวันนี้นะครับตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาไปจนถึง ห้าทุ่มเวลาในบ้านเราครับจะมีการทดสอบรถ Official Test นะครับก็คือทดสอบทุกคนทุกค่ายเลยนะแต่ผมไม่ทราบจริงๆครับว่าเขาถ่ายทอด ตรงไหนกันบ้างนะครับถ่ายทอดสดหรือว่าจะมีข้อมูล Data ให้ดูให้ชมที่ตรงไหนกันเนี่ยไม่ทราบจริงๆนะครับทุกคนแต่ผมก็จะมีอัปเดตเท่าที่พอหามาได้นะครับก็จะอัพไว้ใน Facebook Fanpage นะครับ Biker Man คนรัก MotoGP ครับก็ไปติดตามพูดคุยกันได้ในตรงนั้นกันเนาะ แต่วันนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาคุยถึงเรื่องราวของ Francesco Bagnaia และก็ Marc Marquez นะครับแน่นอนนะครับว่าการดวลกันของทั้งคู่ในเมื่อวานนี้มันอาจจะไม่ได้ว่าเกิดขึ้นมากมายก่ายกองอะไรนักนะครับแต่มันก็เป็น race การแข่งขันที่ได้ใจที่ทำให้ FC ของฝากฝั่งของทาง Pecco ฝากฝั่งของทาง Marc Marquez เนี่ยใจฟูกันไปตามๆกันนะครับ ก็ทั้งคู่นะครับมีช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับถ้าจะว่ากันไปแล้วเนี่ยนะฮะในช่วงสามสนามที่ผ่านมาผ่านมาก่อนหน้านั้นนะฮะ แล้วก็ต้องการบทพิสูจน์ต้องการความมั่นใจต้องการเรียกว่าที่จะพิสูจน์หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นนะฮะแล้วมันก็สามารถที่จะบรรลุนะครับเป้าหมายของทั้งคู่ได้ในรายการแข่งขันในวันอาทิตย์นะฮะทุกคน นั้นในส่วนของ Pecco Bagnaia นั้นนะครับแน่นอนครับว่าเขาตามหลังฮอเฮมาตินคู่ปรับเก่าเนี่ยอยู่ถึงสี่สิบ ประมาณสี่สิบกว่าแต้มครับก่อนที่จะมาถึงที่เฮเรสนะนะ เพราะว่า Pecco เองก็ไป พลาดไม่มีแต้มนะครับก็คือไปชนกับ Marc Marquez นี่แหละในในโปรตุเกสรอบหนึ่งแล้วก็หลุดโพเดียมไปก็คือชนะแค่ใน main race ที่สนามแรกในกาตาร์หลังจากนั้นก็เรียกว่าไม่มีโพเดียมนะฮะมันก็เลยทำให้ส่วนต่างคะแนนมาตินเนี่ยที่ทำได้ดีมาตลอดเนี่ยขยับไป แล้ว Pecco ก็จะมีปัญหาครับในเรื่องของอาการสั่นของรถซึ่งในวันนี้ Ducati เขาก็แจ้งมาโดยจิจี้ดันย่าเนี่ยบอกว่าเขาจะโฟกัสไปที่อาการสั่นแม้ว่าที่สเปนจะไม่มีนะฮะไอ้เจ้าอาการสั่นเนี่ยแต่ก็ไม่ไม่ไม่ไว้วางใจไว้อย่างนั้น Pecco ก็จะเจอปัญหานี้นะครับส่วนหนึ่งก็เลยทำให้อาจจะผลงานนะครับติดติดขัดขัดอยู่ไม่สามารถขึ้นมาหัวแถวได้อย่างต่อเนื่องไง นี่ก็คือสิ่งที่ทางทีมทาง Pecco เองนะครับเขาก็ต้องการฮะที่จะเรียกว่าบรรลุภารกิจตรงนี้เอาความมั่นใจกลับมาหน่อยอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วใน วันวันเสาร์ qualify เขาก็ยังทำได้ไม่ดีพอทุกคนเห็นไหมฮะว่า Pecco นั้นได้ grid start แค่คันที่เจ็ดฮะ มันทำให้ยุ่งยากครับ มันทำให้ต้องเสี่ยงหลายสิ่งหลายอย่างปกติแล้วนะครับถ้าย้อนไปในสองปีที่เขาคว้าแชมป์โลกได้เนี่ยเขาแทบจะไม่เคยหลุดจากแถวหน้าเลยนะฮะ ก็คือถ้าไม่ pole ก็อันดับสองไม่ pole ก็สองอยู่อย่างเงี้ยหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองอยู่แต่พอไปสตาร์ทแถวสองบ้างแถวสามบ้างเนี่ยปัญหามาเลยครับ โดยเฉพาะในการชิง holeshot โค้งแรกเนี่ยบางทีก็เสี่ยงนะฮะจะไปเกี่ยวใครเข้าจะไปแปะไปชนไปสัมผัสใครเข้าเนี่ย นี่เลยทำให้ เป็นงานยากนะฮะแต่ใครจะไปคิดนะครับว่าใน สนามนี้นะครับในวันอาทิตย์เนี่ย Pecco เนี่ยทำได้ดีตั้งแต่รอบแรกทุกคนจะได้เห็นครับอันดับเจ็ดเนี่ยชูดขึ้นมาในประกบจ่อท้ายมาติน แค่แป๊บเดียวนะครับผ่านไปแค่ไม่กี่โค้ง ขณะว่า Pecco เองเขาก็ยอมรับนะครับว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มาจากช็อตนั้นเลย นะฮะเขาให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของการแข่งขันเลยก็คือมันมาจากช่วงแรกครับก็คือทำตรงนั้นได้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันมันเป็นจุดพลิกจุดเปลี่ยนของเจ้าตัวเลยเลยว่าอย่างนั้นนะทุกคน Pecco ก็กล่าวถึงการดวลกับ Marc Marquez นะครับว่าก็ถือว่า <coughs> ถ้าแข่งหรือว่าดวลใส่เดี่ยวกับนักแข่งคนอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ถ้าแข่งกับ Marc เนี่ยเออถือว่ามันมันเป็นอะไรที่มันแตกต่างนะครับแม้ว่าทั้งคู่จะเคยดวลกันมาแล้วนะครับถ้าเราจำยังไม่มีถ้าใครยังไม่ยังไม่ลืมนะครับช็อตที่ Marc กับ Pecco เคยดวลกันนะครับน่าจะเมื่อช่วงสองปีก่อนใช่ไหมครับที่อารากอนกระเดสเปนนี่แหละ เป็นสนามวนซ้ายนะฮะ ดวลกันคราวนั้น Marc Marquez ก็ถือว่าสร้างความแตกต่างคือมันใกล้ชิดกว่านี้ Pecco บอกว่า ก็มีคนไปถามแล้วว่าการดวลครั้งนั้นกับคราวนี้มันเป็นยังไงมันแตกต่างอะไรกันยังไงไหม Pecco บอกว่ามันก็ต่างอยู่ตรงที่ว่า คือในที่รอบนี้นะครับที่เฮเรสรอบนี้ มันจะดวลกันอาจจะไม่ได้เยอะมากมายนะครับ แล้วก็ไม่ได้ค่อยได้ใกล้กันเท่าไหร่ แต่ในรอบนู้นนะครับที่อารากอนเมื่อสองปีก่อนเนี่ยอันนี้ก็คือมันแบบว่า ล้อต่อล้อจริงๆนะทุกคนล้อต่อล้อจริงๆนะ แต่นะครับทาง Pecco เองนะครับก็ชื่นชม Marc นะครับอ่าชื่นชม ก็คือ มีคนพูดถึงว่าเนี่ยจำได้ไหมว่าที่โปรตุเกสเนี่ยพวกคุณก็แปะก็อะไรกันนะครับแล้วก็ล้มมันออกไปเนี่ยนะฮะ ดังนั้น Marc ก็ชื่นชมไม่ใช่ Pecco ก็ชื่นชม Marc ในตรงนี้นะครับกับ ช็อตที่เสี่ยงนะครับมันก็จะมีอยู่ช็อตหนึ่งนะครับดวลกันในโค้งที่เก้าที่สิบที่ Marc เนี่ยนะฮะไปถูเอากับรถของ Pecco นะครับตอนนั้นน่ะก็คือทาง ชุดชุดสูตรของ Marc จะเห็นแล้วว่าเป็นเป็นรอยนะครับเป็นรอยออกมานั่นแหละ ซึ่ง Pecco มองว่านะครับตรงนี้ Marc ก็ยอดเยี่ยมเพราะว่าปกติถ้าถ้านักแข่งเนี่ยถ้าไปโดนแบบนี้เนี่ย ยังไงมันก็อาจจะต้องเสียการทรงตัวอะไรบ้างล่ะใช่ไหมแต่ Marc ก็สามารถที่จะจัดการและก็เอาอยู่ใน สถานการณ์นั้นนะครับแล้วก็ บอกว่ากล่าวชื่นชมไปยังทีมนะฮะเพราะว่าทีมเองก็กดดันไม่แพ้เขากดดันหมายความว่าก็คือมันเริ่มต้นกันได้ไม่ดีไงฮะ เริ่มต้นกันกันได้มันไม่ใช่ว่าไม่เชิงว่าไม่ดีหมายความว่ามันมัน เหมือนยังยังไม่สามารถที่จะจับจุดได้อะไรประมาณนั้นแหละ ไม่สามารถที่จะเค้นฟอร์มที่แท้จริงออกมาได้เนี่ยแต่นะครับในตรงนี้นะฮะเมื่อเสร็จสิ้นการแข่งขันไปเนี่ย โอเคนะครับทุกอย่างมันก็โล่ง Pecco ก็กล่าวถึงมาตินนะครับว่าเขาเองก็วิ่งตามหลังมาตินไปเนี่ยทีนี้มันก็เจอปัญหาเรื่องของยางมันร้อนครับ ถ้าเมื่อคืนนี้ทุกคนได้เห็นใช่ไหมครับผมไม่ได้นับนะฮะแต่อย่างต่ำๆน่าจะ สามสี่ รอบขึ้นไปละ ที่วิ่งตามกดดันอยู่อย่างนั้นแต่ก็ขึ้นไม่ได้สักที Pecco บอกว่าเขาแก้ปัญหาด้วยการจะต้องวิ่งลายอื่นครับ อ่าก็คือไปวิ่งลายเดียวกันไม่ได้ฮะจะต้องแบบว่าฉีกออกไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเจอ dirty air หรือว่าลมร้อนนะครับที่มันมาจากตรงท้ายรถของคันข้างหน้าก็คือมาตินเนี่ย นะฮะ แต่หลังจากนั้นในโค้งที่หกเนี่ยนะครับ Pecco ก็เบรกแรง ในขณะที่มาตินเองเนี่ยก็จะเบรกเรียกว่าเบรกช้ากว่าเดิมไป นะฮะช้ากว่าเดิมไปประมาณสักน่าจะ สองสาม เมตรแต่ Pecco บอกซึ่งแต่เขาก็บอกนะว่าเขาก็ ไม่ได้ทราบสาเหตุจริงๆนะครับว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นแต่เขารู้สึกว่า พื้นแถวๆนั้นมันจะรู้สึกแปลกๆอยู่แถวโค้งหกนะฮะ แต่พอมาตินล้มไป Pecco เขาเขาโล่งใจมากเลยฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องวิ่งตามหลังแบบว่าให้ยางมันร้อนแล้วไงฮะ นี่ว่าถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่เข้าแผนเลยนะครับก็เลยทำให้สบายใจหน่อยนะครับแล้วก็จนการมาถึงของ Marc นะครับในช่วงเวลาต่อมานะครับ Marc ก็ตามมาประกบได้แล้วก็มีจังหวะได้ไล่กดดัน Pecco แล้วก็ได้ battle กันตามที่เห็นกันนะฮะทุกคน ทีนี้มาฟังดูส่วนของ Marc บ้างนะครับ Marc เองก็มีความสุขนะครับทุกคนได้เห็นนะฮะในบนโพเดียมนะครับอ่าก็คือรับถ้วยรับอะไรนะครับเรียกว่าเปิดแชมเปญกันเนี่ยเต้นรำกันอย่างสนุกตามสไตล์เลยนะฮะหลังๆมาเราจะได้เห็น Marc นะครับว่าสวมวิญญาณเจ้าพ่อขาแดนซ์นะฮะถ้าประสบความสำเร็จ Marc ก่อนหน้านี้ก็เคยส่งสัญญาณเตือนน้องๆไปนะครับว่าหมดเวลาแล้วที่จะทำความคุ้นเคยกับรถคันนี้ก็คือจะบอกไปในๆว่า รู้ไส้รู้พุงรถคันนี้แล้วที่เหลือเนี่ยจะจัดหนักจัดเต็มแล้วนะจะไม่เก็บข้อมูลอะไรแบบ ไม่แบบว่ายุ่มยิ้มยุ่มยิ้มแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนจะยังไม่รู้ใจรถร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะเอ๊ะนะครับจะกล้าขึ้นไปแซงไหมจะกล้าทำแบบนั้นแบบนี้ไหมแต่ในเมื่อรู้หมดแล้วเนี่ยนะครับมีความมั่นใจเกิดขึ้นเนี่ย ก็นะครับจากนี้ไปจะขับในสไตล์ที่เป็นตัวของตัวเองอ่านะฮะซึ่ง ผมก็มักจะเปรียบเทียบ Marc ว่าเป็นฉลามนะครับอ่าที่เรียกว่าพอเห็นใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะฮะมีแผลมีอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะพุ่งไปเลยโดยที่ไม่ลังเลอะไรเลย แต่นะครับไม่รู้ว่าพ่อหมอนะครับวาเลนติโน รอสซี่เนี่ยแอบมาฟังพวกเราคุยกันหรือเปล่านะนี่แซวๆขำๆนะ พ่อหมอเองก็พูดถึง Marc เหมือนกันว่าเนี่ย Marc เนี่ยเขาแบบว่า <coughs> เขาพร้อมจะสังหารคุณได้นะถ้าเกิดว่าเขาเห็นคุณเนี่ยเลือดไหลนะครับอ่าแล้วทีนี้ ถ้าเกิดว่าคุณแสดงความอ่อนแอให้เขาเห็นเนี่ย เขาก็พร้อมที่จะขย่ำคุณเลยว่าอย่างนั้นนะฮะนี่ก็คือทัศนะของพ่อหมอที่มีต่อ Marc ซึ่งมันมันก็ชัดเจนมันก็จริงจริงอย่างนั้นใช่ไหมครับก็ Marc บอกนะครับว่าความผิดพลาดเดียวของเขาที่มีในวันอาทิตย์เนี่ยก็คือ เอ่อรอบห้ารอบแรกนะครับห้ารอบแรก ก็คือทุกคน Marc เนี่ยมาด้วยตำแหน่ง pole นะครับแต่ เขาเองก็สูญเสียอันดับไป เขาเนี่ยต้องอยู่หลังมาตินนะฮะอยู่หลัง Pecco แล้วก็อยู่หลัง เบเชกี้ครับมาโกเบเชกี้ด้วยซ้ำล่ะ อ่าแล้วทีนี้ในในช่วงแรกที่อ่าเรียกว่า วิ่งตามเนี่ย Marc ก็มีปัญหากับเรื่องแรงดันลมยางครับยางมันร้อน ดังนั้นก็คือเขาเลยต้องการที่จะแซงให้มันเร็ว แต่ก็ถือว่านะครับใช้เวลาอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะครับที่จะไล่แซงเบเชกี้ขึ้นมาได้หลังจากนั้นก็ พอ มาตินนะครับล้มไปเนี่ย Marc ก็บอกว่ามั่นใจนะว่าว่าว่าเขามีความเร็วคือเขามั่นใจตั้งแต่ รอบฝึกซ้อมก็แน่นอนครับ Marc มาด้วยตำแหน่ง pole นะฮะแล้วเขาก็มั่นใจว่าเขาเร็วเร็วพอกับ Pecco นะครับในระหว่างแข่งเขาก็คิดอยู่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาตาม Pecco อยู่ประมาณหนึ่งวินะครับ ก็เลยอยากจะลองมาว่าผลักดันแล้วมันก็มาได้จริงฮะ ก็คือใช้เวลาอยู่แค่ไม่กี่รอบนะฮะหลังจากแซงเบเชกี้ไปได้นะครับก็ถือว่าขยับเข้ามานะฮะตอนแรกก็ตามตามเอ่อ ตามเบเชกี้อยู่ แต่พอขึ้นเบเชกี้มาได้ปุ๊บก็ใช้เวลาอยู่ไม่นานเกินรอครับก็ตาม Pecco ได้ทันก็หนึ่งวิเหลือ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก แล้วก็ขยับมา ศูนย์จุดสี่ นี่คือจุดจุดที่พีคมากๆนะครับทุกคน แต่ Marc ก็บอกนะครับว่าเหตุผลว่าทำไมถึงแบบว่า ไล่ไม่เข้าไม่อะไรทั้งที่ว่ามีจังหวะที่จะไล่อยู่เนี่ย Marc บอกเป็นในเรื่องของยางครับยางหน้าเนี่ยมันมันคงถูกใช้งานมาเยอะ ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมาจากการที่ไปติดอยู่นั่นแหละฮะถ้าขึ้นมาเร็วกว่านี้ได้จะดี อันนี้ Marc ไม่ได้บอกนะครับแต่เขาแค่บอกเขาว่า ยางหน้ามันมันไม่ไหวแล้วคือเข้ามาช้าเกินไปมาช้าหมายความว่ามาถึง Pecco ได้ช้าเกินไปซึ่งเราก็สามารถที่จะมองที่จะวิเคราะห์ได้ใช่ไหมครับว่า Marc เองก็คือที่ที่เขาพูดว่า ความผิดพลาดเดียวของเขานะครับใน ในเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยก็คือในช่วงห้ารอบแรกครับเพราะว่าอันดับเข้าไปล่วงไง เนี่ยคือความผิดพลาดนะฮะ พออันดับเข้าไปล่วงทีนี้มันก็เลยเลยไกลเกินไป ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นมาประกบ Pecco ได้ตั้งแต่ตอนแรกๆอย่างเงี้ยนะครับเกมมันอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้เลยทำนองนั้นแหละ ในระหว่างที่ Pecco สู้กับมาตินเนี่ย Marc อันดับนี่ห่างนะครับห่างเป็นวิเลยนะครับ แถมยังโดนคั่นอยู่ด้วยมาโกเบเจกี้อีกเห็นปะมันมันก็เลยมองมองว่า ระยะเวลาตรงนี้นะครับเรื่องของยางของอะไรมันก็เลยเลยสึกเลย drop พอถึงช่วงท้ายๆเนี่ยแต่อย่างน้อยนะครับเขาก็มีโอกาสได้ใส่เต็มที่นะครับมีโอกาสได้ได้ดวลนั่นแหละนะครับได้ขึ้นมานำแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ตาม นะครับ สิ่งที่ผมมองเห็นออกไปไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นตามผมหรือเปล่าฮะไม่ไม่เป็นไรเลยครับถ้าถ้าจะไม่ได้สอดคล้องกันนะฮะเออเราไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ผมมองเห็นว่าในอัตราเร่งเนี่ยนะครับรู้สึกว่า จี พี ยี่สิบสี่ ของ Pecco เนี่ยจะทำได้ได้ได้ชัดเจนกว่า นะฮะได้ชัดเจนกว่า อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่ารถก็ส่วนหนึ่งหรือจะเป็นสไตล์ก็ส่วนหนึ่งนะครับตรงนั้นแหละ แต่ Marc เอาอะไรไปสู้นะครับสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือ Marc ก็สามารถที่จะเบรกได้ดีนะ ผมพยายามที่จะมองหาอาอาการของรถนะครับว่ามันจะออกกันไหมทั้ง Pecco ทั้ง Marc เนี่ย ซึ่งทั้งคู่ก็มีแผลนะครับ มีแผลจากวันเสาร์เพราะว่าล้มไปอ่าถ้าอย่างอย่างเป็น Pecco แม้ว่าจะไม่ได้ล้มเองนะครับแต่มันมันก็ค้างคาในใจนะครับ อ่าแต่แต่เขาก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันในในก่อนที่เขาจะล้มนะ Pecco ก็บอกว่าในโค้งที่หกนะมันก็เป็นปัญหาอยู่ นะครับอ่าเขาก็พยายามที่จะขับอีกรูปแบบนึงในโค้งที่หก แต่มันก็เจอเรื่องของ track มันมันมันไม่ไม่แห้งเต็มร้อยแต่พอมาในวันอาทิตย์เนี่ยมันแห้งสนิทเขาก็เลยลองขับสไตล์นั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับในโค้งที่หกซึ่งปรากฏว่ามันดีนะครับอ่านี่นี่อาจจะเป็น หนึ่งในเคล็ดลับนะครับอ่าความสำเร็จก็ได้นะครับที่พอสนามแห้งเสร็จมาแล้วเนี่ย มันเหมือนมันไม่หลงทาง เพราะว่าตอนที่มันยังไม่แห้งสนิทเนี่ยอยากจะขับแบบนี้อยากจะขับสไตล์นี้นะครับอยากจะไปแบบนี้แต่มันมันทำไม่ได้เพราะว่ายางมันไม่เอื้ออย่างนี้ใช่ป่ะนะครับมันก็เลยทำให้จะต้องเปลี่ยนแต่พอ track มันแห้งเนี่ยความมั่นใจมันก็มาทุกอย่างมันก็มาเหมือน Marc Marquez ก็พูดเช่นกันนะครับว่าถ้าเขาสนุกเนี่ย เขาก็จะเร็วนะครับซึ่งแน่นอนว่าเข้ามาที่นี่เขาสนุก อ่าเพราะว่ามันมันเป็นผลในเชิงบวกตั้งแต่แรกไงคือ Marc กับ Pecco เขาเขาจะมาใน ในเอ่อเขาเรียกว่าสถานะคนละสถานะนะฮะทุกคน Pecco เนี่ยมามาด้วยความเครียดนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า qualify มาก็ไม่ดีนะครับแม้ว่าจะไม่ได้แย่แต่มันมันก็ควรจะดีกว่านี้ไหมมันก็ควรจะติดในแถวสองแถวแรกตามจริงมาตรฐานของ Pecco ก็คือแถวแรกใช่ป่ะ แต่ Pecco เรียกมานะครับก็สตาร์ทคันที่เจ็ดอย่างเงี้ยนั่นคือซึ่งมันแตกต่างจาก Marc Pecco เนี่ยจะมาพร้อมความกดดันนะครับเขาถึงได้บอกว่าพอมาตินพลาดล้มไปเขาที่เขาโล่งใจเลย พอ <coughs> ไปฉลองกับทีมงานใน pit เนี่ยหัวหน้าทีมอะไรต่างๆก็ต่างก็โล่งใจเพราะว่าทุกคนก็หน้าดำคร่ำเครียดมาตลอดไงฮะว่ามันมันมันมีนักแข่งคนอื่นมาแย่งซีนไงนั่นคือ moment ของของ Pecco แต่ moment ของ Marc เนี่ย เขาเร็วนะครับเขาถึงบอกว่าเขาเป็นคนที่เร็วที่สุดคนหนึ่งเลย เพราะว่าคว้า pole ได้ไงใช่ไหมฮะแล้วเขาสนุกไง เขาสนุกแม้ว่าในวันวันเสาร์เนี่ยจะจะพลาดล้มไปเขาบอกว่าในวันอาทิตย์เนี่ยรู้นะครับว่า อาอาจจะดูหลาหลวมไปหน่อยก็เลยพิถีพิถันตั้งใจให้มากๆขึ้นในวันอาทิตย์นะครับเพื่อที่จะเรียกว่าไม่ล้มนะครับไม่ copy model เหมือนวันเสาร์ไปแล้วสุดท้ายก็คือหลังจากสนุกเนี่ย ก็คือตอนแรกก็ก็คิดนะนะว่า พอเห็นเวลาเห็นอะไรปุ๊บเนี่ย มันรู้นะฮะว่าว่าเวลาเนี่ยมันมัน Pecco เองก็ไม่ได้เร็วกว่าเขานะถ้าทุกคนจำได้ในเมื่อคืนทุกคนจะเห็นนะครับว่า fastest lap เนี่ย จะมีอยู่สองคนเท่านั้นนะครับที่กดแย่งกันไปแย่งกันมาหลังจากที่ มาตินไม่ได้อยู่ในสนามแล้วนะ รอบนี้ Marc เร็วสุดรอบต่อไป Pecco เร็วสุดอย่างเงี้ยนะครับสลับกันไปสลับกันมา แล้วมันก็จะเห็นตัวเลขระยะทางที่ถูกเรียกว่าทอนนะครับจากหนึ่งวิก็จะเหลือ ศูนย์จุดแปด นะครับ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดห้า อะไรตรงเนี้ยลงมาซึ่ง Marc ก็สนุกนะครับก็เห็นตรงนั้นก็มีตัวเลขเวลามีอะไรมาบอกเนี่ยมันก็สามารถที่จะวางแผนการขับแล้วก็เปรียบเทียบกันได้ว่าเออลองผลักดันดูซิว่ามันจะไปได้ไหมซึ่งซึ่งมันก็ขยับได้จริงนะครับอ่าแล้วทั้งคู่ก็เลยเลยได้ดวลกันตามนั้นแหละทุกคนซึ่ง Pecco เองก็บอกเหมือนกันนะครับว่าอ่าเขาก็ได้ตอนที่เขาตามหลังมาตินเนี่ยเขาก็เร็วกว่านะฮะบางรอบเนี่ยแต่มันก็เป็นข้อแนะนำที่ดีนะครับที่ที่ Pecco บอกนะว่า คุณเนี่ยไม่สามารถที่ไม่ไม่ควรจะไม่ควรจะไปทำในสิ่งที่คุณอยากทำในตอนนั้นเสมอไป คือเขาพยายามจะบอกว่าควรจะยับยั้งชั่งใจไว้บ้าง เหมือนรู้ว่าคุณเร็วกว่าก็จริงนะครับเร็วกว่าคันหน้าก็จริงเนี่ยแต่ก็ใช่ว่าคุณอยากจะทำอะไรก็ได้นะครับตามที่ใจมันมันอยากได้ตอนนั้นมันเสี้ยววินาทีเนี่ยก็คือรู้จักรอนั่นแหละอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคน ดังนั้นนะครับเราเห็นฟอร์มการขับอันร้อนแรงของ Marc Marquez เนี่ยเลยทำให้แม้กระทั่งนักข่าวช่องใหญ่ในต่างประเทศเนี่ยก็ต่างก็ฟันธงไปเลยนะฮะเออฟันธงอีกแล้ว <laughs> ว่า Marc Marquez เนี่ยมีโอกาสจะนะครับชนะการแข่งขันได้ที่ฝรั่งเศสเลยทีเดียวครับสนามต่อไปที่เลอมองนะครับในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าไม่ถึงดีนะฮะประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบสองวันข้างหน้าเนี่ยนะครับอ่ะมารอดูที่ว่าจะเป็นไปตามที่เขาฟันธงกันหรือเปล่าเพราะว่า Marc ก็ต่อสู้เพื่อตำแหน่งหัวแถวเนี่ยจะว่าไปแล้วสามครั้งแล้วนะฮะแม้ว่ายังไม่สามารถทำได้สำเร็จก็ตามเลยนะแต่นะครับมันก็เป็น เขาเรียกว่า step by step นะครับที่มันใกล้เคียงมันขยับขึ้นขยับขึ้นขยับขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ออกนำครั้งแรกที่อเมริกานะครับแล้วก็พลาดล้มไปนะฮะเออแล้วก็มาออกนำครั้งต่อมาในวันเสาร์นะครับรอบ sprint ที่เฮเรสเนี่ยแล้วก็พลาดล้มไปแล้วในที่นี่วันอาทิตย์ก็มาออกนำแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับแต่เขาก็ดวลอยู่กับ Pecco นะครับซึ่งก็คือนักแข่งที่เยี่ยมยอดที่สุดในยุคนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่งานง่ายๆนะครับที่ที่ Marc จะแบบว่าจะกิน Pecco ได้นะครับอย่างนั้นแต่นะครับสัญญาณบวกมันมาแล้วนะครับความสนุกมันมานะครับความคุ้นชินกับตัวรถมันมันมาแบบเนี้ยแฟนๆของ Marc ได้ลุ้นกันแน่ๆนะครับในสนามต่อๆไปและแฟนๆของ Pecco ก็จะได้ลุ้นกันด้วยนะครับกับการป้องกันแชมป์โลกของเขาเพราะว่าตามอยู่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง แต้มนะครับแต่พอมาตินทำยี่สิบห้าแต้มหลุดมือไป Pecco ตอนนี้กระโดดจากอันดับที่ห้าขึ้นมาอันดับที่สองเลยครับไล่หลังมาตินมาแค่สิบเจ็ดแต้มเท่านั้นนะครับดังนั้นเห็นความบันเทิงตรงนี้แล้วใช่ไหมครับนะฮะก็แน่นอนนะครับหวังผลได้เลยว่าความมันเร้าใจในสนามต่อๆไปเนี่ยมันจะเรียกว่าทวีความสนุกความร้อนแรงมากยิ่งขึ้นแน่ๆนะครับทุกคนครับย้ำนะครับว่าการทดสอบรถในวันนี้ผมยังไม่รู้นะครับณขณะที่อัดทุกคนย้ำนะครับว่าผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าการถ่ายทอดสดการ test รถเนี่ยมันไปถ่ายทอดช่องไหนอย่างไรกันบ้างณขณะนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่ประมาณใกล้ๆหกโมงแล้วนะฮะจะมีเรื่องราวการอัปเดตอะไรต่างๆก็จะแปะไว้ใน Facebook Fanpage นะครับไปติดตามไปพูดคุยกันได้เช่นเคยนะครับขอบคุณทุกการ support นะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ส่งมาขอบคุณทุกออเดอร์สินค้าที่สั่งซื้อกันมานะครับสนับสนุนผมได้ในช่องทางนี้กันครับแล้วเจอกันใหม่ในพรุ่งนี้นะครับทุกคนสวัสดีครับ